สวัสดียามเย็น วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าทำไปกินที่บ้าน พิซซ่าหน้าฮาวายเอียน อบแป้งก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ แป้งเข้าเตาอบ ฟึบ อบนานไหมหมู วางเลยใช่ไหมหรือวางบนไม้
ฮะ
เอาวางบนวางนี่เลยใช่ไหม
วางบนนี้แหละวางบนไม้ไม้เดี๋ยวไฟไหม้
โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน พี่น้อง ไปแป้งพิซซ่ามาแล้ว จัดเลย ซอสพิซซ่า โอ้ตาหนาไหม
ฮะมา
เยอะป่ะอีกป่ะ
ไม่เร็ว
อะไร
เดี๋ยวมันเปรี้ยว
เอ๊ะเนี่ย เมื่อก่อนก็ทำอะไรกินเลยพี่น้องเมื่อก่อนก็ขายพิซซ่านี่เดี๋ยวเนาะ แต่ตอนนี้ลืมหมดแล้ว ไปต่อโม ฮะ
นี่
ชีสอยู่ไหน โรยทั่วเลยใช่ไหมขูดเหรอ ไงวะ นี่เหรอ
อืม
ชีสพี่น้อง
แค่นี้ก็ได้
เออ
บัว
อ่ะ นึกว่าขูดมะละกอพี่น้อง ไม่ใช่มะละกอนะ ชีส นี่ดูเชฟโม เชฟโมกระทะรั่ว โอ้ เสร็จแล้ว โอ้พี่น้อง
นี่แหละ
เยอะไหม
หนักไปแล้ว
ฮะหนาเหรอ
อืม
นี่ อ๋อโรยชีสโรยชีส ชีสเสร็จแล้วไงต่อ อ้าวฮะ อ๋อแฮม แฮมเหรอ นี่ ต่อไปก็เป็นแฮม ง่ายไปไง นี่เหรอ
เนี่ย
เยอะไหม
เนี่ยเลย บอกไหม
ไม่พอ ต่อไปก็เป็น แล้วกุ้งใส่ตอนไหน กุ้งใส่เลยป่ะ
ใส่เลยนะ
กุ้งด้วย เอาไปเยี่ยมสูตรใหม่ใส่กุ้งด้วย ขับรถวางไหน
แล้วแต่เดี๋ยวด้านหลังนี่
โอเค เชฟกระทะรั่วบอกแล้วแต่ใส่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่
ก็
แล้วก็ชีสโรยต่อใช่ไหม
ใช่แล้ว
ชีสโรยทับโอเค แต่ก็จะกิน หอมใหญ่ด้วย นี่เอาไปเยี่ยมสูตรไหนก็ไม่รู้นะพี่น้อง เดี๋ยวโรยข้างบนใช่ไหม โอ้ ดูสการดูสการ เอาเลยเนาะ เรียบร้อย
ไปเรื่อยเลยบอกเขาด้วย
อเมริกาโน่เลย แล้วก็เข้าตู้เลยใช่ไหม เอาจ้า
ไม่ไม่ไม่เอานี่ไปเลย
เอานี่ไปเลยโอ้โห ก็ไม่บอก เอาแล้ว
นะ
ดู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  ตามไปตามไปตามไป เฮ้ย เนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูผลงานพิซซ่ามันจะเป็นยังไง แอบดูก่อนพี่น้อง เราไม่แอบดูก่อน นี่เป็นไงดูซะก่อนโทรศัพท์จะพังไหม อย่า พี่น้องโอ้โห เอาแล้ว เอ๊ะ ฮาวายเอียนใส่กุ้ง เออเฮ้อ ดูสก่อน เสร็จแล้ว กับข้าวเย็นวันนี้ พิซซ่าหน้าฮาวายเอียน อย่าอ้าวซอย
เอาไม่ถึง
ใส่เลยไปเลย สวบ เนี่ย โอ้โห เชฟโมกระทะรั่ว ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ นี่ดูก่อน สวยงามตามท้องเรื่อง กลับบ้านดีกว่า กับแกมเสร็จแล้วไอ้กับข้าวเสร็จแล้ว